คอบอล X สวัสดีครับ COREBALLX ครับขีดขีดเขียนเขียนหลังเกมกันอีกสคริปต์หนึ่งนะครับ เราจะไปคุยกันหลังเกมอุ่นเครื่อง นัดส่งท้ายในการ pre-season ทัวร์อเมริกาของลิเวอร์พูลในการเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ2คลิปที่แล้วเนี่ยลงไปใกล้เคียงกันพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ เปิดโอกาสให้คนได้ติดตามได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มนะฮะใช้เวลาหลายวันทีเดียว ประกอบกับเมื่อ 2 วันก่อนติดภารกิจด้วย แต่วันนี้ก็มานำเสนอต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ ไม่ช้าเกินไปนะฮะเพราะว่าการนำเสนอมุมมองต่างๆ เราสามารถนำเสนอได้อย่างอิสระนะครับ ไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่ แฟนๆและหลายคนบอกว่าพี่ต้องเกาะแนวนี้แหละฮะคอนเทนต์ต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย แต่พี่ต้องทำให้ยากเข้าไว้ <laughs> นะครับเอาเห็นด้วยครับ จะทำให้ยากเข้าไว้ มันจะได้เป็นสิ่งที่ท้าทายเรา การดูเกมย้อนหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะครับ เพราะว่า ดูแล้วบางครั้งเราก็ดูไม่เข้าใจ แต่บางครั้งเราก็ดูไม่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นดูแล้วดูอีกบางทีก็ดูซ้ำไปซ้ำมาบางทีดูแล้วไม่มีอะไร เราก็ต้องดูให้มันมี เราได้เห็นพัฒนาการของนักเตะหลายคน ตั้งแต่ pre-season นัดแรกเป็นต้นมา นักเตะที่ปล่อยยืมก็โชว์ผลงานได้อย่างไม่เลวนะคาวันโยนะครับเอเลียตกับบทบาทใหม่โอ้โหรู้สึกจะโดดเด่นมากกว่าใครโมซาร่ายังคงอันตราย แล้วก็มีความพร้อมสภาพความฟิตของนักเตะก็ดูดีกว่า pre-season ที่ผ่านมาเคอร์ติสโจนวันก่อนผมก็เหมือนจะชื่นชอบอยู่ ได้เห็นวิธีการเล่นนะหลายๆเกมตำแหน่งกลางรับก็ชื่นชมทำดีก็ต้องว่าดีนะฮะแล้วก็หวังว่าเคอร์ติสโจนจะสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งไปได้ นะครับในทีมของอาร์เน สล็อตโดยความที่เป็นคนที่ขยันแล้วก็กล้าเล่นทำตามคำสั่งทำตามแผนได้อย่างดี แล้วก็บทบาทใหม่ในการเล่นกลางรับในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็เหมือนจะทำได้ดี แต่นะครับเกมล่าสุดกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้สึกว่าไม่พอถ้าลิเวอร์พูลจะมอบหน้าที่นี้ให้กับเคอร์ติสโจนผมว่า ไม่ใช่ยังไม่ได้เข้มข้นเหมือนเจอกันกับทีมในลีกนะผมว่า ไม่ไหวเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลต้องมีกองกลางตัวรับนะมาช่วยสลับสับเปลี่ยนนะฮะกับวาตารุเอนโดแล้วก็คนอื่นๆและในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เห็นข่าวของสโมสรทำการเล็งนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจริงๆจังๆแล้วนะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่าเฮ้ยมีแค่นี้ไม่พอดีในแค่ช่วง pre-season มันไม่ได้นะครับ สิ่งที่เห็นชัดเลยก็คือความแข็งแกร่งแม้ว่าเคอร์ติสโจนจะบอกว่าสไตล์ฟุตบอลของอาร์เน สล็อตจะเน้นครองบอลมากขึ้นจะไม่ได้เล่นรวดเร็วเหมือนอย่างที่เจอร์เกนคล็อปเคยทำนะครับจะไม่ได้ดุดันจะไม่ได้เล็กขนาดนั้นแต่มันไม่ใช่ที่จะเก็บบอลต้อแตะต้อแตะเสียเวลาแบบนี้นะเฮ้ย วันนี้จะไปดูกันนะครับ มาดูกันในเกมนะฮะเรื่องของเกมรุกผมไม่ค่อยห่วงนะครับผมว่ามีวิธีการบุกที่เรียกว่าหลากหลายอีกหนึ่งเกมที่เราเห็นว่าวิธีการเล่นมันเป็นแบบแผน จังหวะนี้ คอนเนอร์แบดลีย์นะออกบอลไปที่โมซาร่านะครับฟากไกลมีโจต้า คาวันโยเอเลียตอยู่นี่ตัวประกบ วันนี้มิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีกราเวนแบกแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ ก็จะสลับกันขึ้นขึ้นลงลงตามระบบที่เคยเล่นนะครับอันนี้กราเวนแบกขึ้นมาซึ่งเราจะเห็นวิธีการอย่างเงี้ยไม่ได้ออกสุดเส้นแล้วเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วเลี้ยงยิงการผ่านบอลอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะเป็นการวิ่งเข้าไปสู่เส้นนี้ แล้วก็จะมีการเล่นร่วมกันจ่ายตัดมาผู้เล่นที่จะวิ่งเข้ามาประมาณนี้ นะครับ อ่ะไปดูช็อตนี้โมซาร่าครับ ได้บอลวิ่งเข้ามานะในจังหวะที่ คอนเนอร์แบดลีย์วิ่งสวนกลับไปดู ช็อตก่อนหน้านี้คอนเนอร์แบดลีย์นะฮะตัวนี้ จะวิ่งเข้าช่องแนวสีเหลืองเข้าไปซึ่งเป็นเมื่อก่อนเขาจะวิ่งอ้อมหลัง cover อะไรบ้างนะครับวิ่งทะลุฮะซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยตามให้เซนเตอร์แบ็ก ตัวนี้ของเขาคอยระวัง เตรียมวิ่งโฉบมาปิดทาง แต่อันเนี้ย ได้เห็นมองแล้วว่าโมซาร่าขยับเข้าไป เซนเตอร์ที่วิ่งโฉบเข้าไปเพื่อจะไปบล็อกลูกจ่ายที่คอนเนอร์แบดลีย์วิ่งประคองไป สูญเสียตำแหน่งการยืนครับโมซาร่าวิ่งตัดในซึ่งจริงๆจังหวะนี้ไม่ได้มีอะไรแค่จะบอกว่าออกบอลไปแล้วมันไม่มีอะไรจังหวะนี้เก็บบอลไม่ได้ตามไปเก็บบอลจังหวะ2ที่ริมเส้นแต่มาดูวิธีการที่ตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลขยับกันอย่างไร ช่วงแรกเนี่ยกลุ่มนี้วิ่งเข้าไปในโซนเปิดทางแล้วโมซาร่าตัดเข้ามาจ่ายตัวนอกจากจังหวะเมื่อสักครู่นี้โจต้ากลับไปเก็บบอลคาวันโย เอเลียต อยู่คู่นี้ หันมามองครับ เช็คไลน์กันอยู่ เดินถอยลงมา คอยดูบริเวณเส้นนี้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะได้เห็น ซิมิคาสเติมอ้อมโจต้าใช่ไหม แล้วจะ cross จะอะไรก็แล้วแต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้2คนถอยหลังลงมา คู่เลย เอเลียต นะฮะ แล้วมันจะต้องนั่นแหละ อยู่บริเวณเนี้ย จ่ายยัดกลับมาตั้งป้อมที่ ด้านในแนวนี้เหมือนเดิม เล่นร่วมกันซึ่ง2ตัวก็จะทำหน้าที่ถอยลงมาแบบอัตโนมัติ ไปดูภาพก่อน เนี่ย ก็เดินถอยมาเช็คไลน์คู่กันระหว่างคาวาโยแล้วก็เอเลียตและถอยมาเป็นระบบ จังหวะนี้มี2รูปแบบให้ได้ดูอ่ะหนึ่งเลยคือคาวันโยเล่น จะเล่นยังไงก็แล้วแต่ หรือจะเล่นคู่กับเอเลียต นะฮะ และอีกช็อตหนึ่งนะฮะมาดูด้านล่างนิดนึงเดี๋ยวผมขยับหน่อย จะเห็นแบรดลีย์และโมซาร่าขยับเป็นแนว ซึ่งหมายความว่ามีอีกหนึ่งแผน ถ้าจ่ายตัดกลับมาที่บริเวณเส้นหัวกะโหลกแล้วไม่สามารถที่จะ ยิงหรือสามารถที่จะจ่ายต่อได้ดูกลับไปอีกทีนึง จากจังหวะนี้เราก็จะเห็นว่าแนวลายกองหลังของแมนยูเนี่ยจัดการกับ2คนที่เติมขึ้นไปได้ไม่สามารถที่เล่นได้โดน mark แล้วดูจังหวะต่อไปบอลยังไม่ตายนะบอลออกไปที่มุมธงนะครับ2คนเดินกลับและที่เห็นก็คือกลุ่มนี้ครับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลอยอ่ะ ไม่ได้ mark ตัวประกบดูอีกทีเนี่ยผู้เล่นแมนยูยืนเป็นกลุ่มเลยโดยไม่มีผู้เล่นลิเวอร์พูลเข้าไปเพราะว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลถอยลงมาเล่น เห็นไหมฮะ เหมือนเดิม และหันมาดูคอนเนอร์แบรดลีย์โมซาร่า วิ่ง พยายามเดินขึ้นไป เสาสอง ช็อตนี้สามารถที่จะเล่นแผน2ได้โดยการโยนข้ามฟากมา แต่ทุกคนก็ทราบว่าคาวันโยใช้ความสามารถเฉพาะตัว เลี้ยงล็อกกลบ แนวนี้แล้วก็ยิง ลูกเสียบเสาไกลเข้าไปนะครับเป็นประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 9 และที่เห็นก็คืออย่างแบรดลีย์แล้วก็โมซาร่า ดันสูงขึ้นไปตรงพื้นที่โค้งสีฟ้านั่นแหละฮะ เป็นแนวพร้อมกัน2คน หมายถึงว่ามี2แผนเล่นพร้อมกันนะครับ แต่คาวันโยกล้าเล่นอาศัยความสามารถเฉพาะตัวล็อกหลบแล้วยิงเองก็ได้ประตูไปนะครับ ผมเห็นว่ามันมีการเล่นพร้อมๆกันด้วยแผนด้วยวิธีการเล่นหลายแผน อยู่ในการบุกนะครับ วันนี้แนวรับเป็น อิบูโกนาเต้นะฮะคู่กับควานซาอิบูโกนาเต้ก็เพิ่งมานะฮะเพิ่งซ้อม เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างยังไม่เข้าที่นะความฟิตเรื่องอะไรต่างๆนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้วิธีการจ่ายนะซึ่งผมเข้าใจว่าการจ่ายแบบนี้ มันไม่ใช่สิ่งใหม่มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น อะไรแปลกเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ซ้อมด้วยการจ่ายบอลในที่แคบๆนะในสถานการณ์ที่เรียกว่ากดดันมาอยู่เสมอ แต่ว่าเนี่ยอีบูโอ้โห เราได้เห็นว่าอีบูจ่ายผิดพลาดหลายช็อตนะฮะหลายครั้งแล้วก็เกือบจะเสียประตูบ่อยถ้าไม่โดนจังหวะการเซฟของ เคเลเฮอร์เซฟไว้ลิเวอร์พูลอาจจะแย่ไปแล้วก็ได้นะครับ มาดูการจ่ายอีกทีหนึ่งนะช่องนี้ เอเลียตอยู่นี่ ค่อนข้างเสี่ยงมากนะจ่ายยัดมาช่องนี้ เอาง่ายๆง่ายสุดก็คือควานซาขึ้นจากช่องนี้ แต่อีบูเลือกช่องนี้ แหกเข้ามานี่เลย จ่ายยัดเข้าไป และแน่นอนคนนี้ก็รอดักอยู่แล้วชิงตัดไปได้ แล้วก็สวนเข้าไปเกือบเสียประตู ยังไม่เข้าที่นะฮะเพิ่งมาใหม่ <laughs> นะครับเกือบไปนะสติสตางค์สมาธิแล้วก็การซ้อมอะไรต่างๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะ ดูจังหวะด้านหลัง ซึ่งจริงๆช่องนี้มันก็ไม่เก๊นะมันก็ไม่เลวนะจ่ายได้นะเล่นได้ด้วย ดู แนว มันก็ยังมีช่องว่างพอสมควรจากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับเป็นจังหวะที่เอเลียต หันหน้าแล้ว เตรียมวิ่งแล้วซึ่งไม่ใช่จังหวะที่เตรียมรอรับ การจ่ายบอลนะฮะ ดูหันหน้าแล้วฮะเอี้ยวตัวไปแล้ว จ่ายคือพูดง่ายๆถ้าจ่ายมาก็คือ จ่ายยัดใส่หลังมาก็ต้องหันกลับไปรับในขณะเดียวกันคู่ต่อสู้จ้องอยู่ มึงมาทางนี้แน่นะฮะ หลายๆคนก็ค่อนข้างดูในคอมเมนต์นะอีบูโดนเละเลยในเกมนี้ก็น้องเพิ่งมาน้องไม่ได้ลงเลยไปยูโรก็ไม่ได้มีโอกาสเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะได้ร่วมซ้อมซึ่งน้องก็คงจะแบบว่าไปซ้อมไปอุ่นเครื่องไป pre-season ไปในตัวนะครับสมาธิอะไรต่างๆก็ยังไม่ค่อยเข้มข้นแต่ว่าบางทีนะครับมาดูช็อตนี้ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอีบู 100% เต็มอีบูอาจจะเล่นช็อตนี้ด้วยความเสี่ยงจริง อีบู จังหวะนี้เป็นเคอร์ติสโจนถอยลงมารับอีบูเล่นแนวนี้ ต้องหนีตัวนี้ฮะเพราะว่าคือจริงๆเมสันเมาส์บีบคนที่เล่นตัวนี้ กาเวนแบกก็นะอย่างน้อยๆเขามีตัวประกบอยู่คนที่มาช่วยก็ถือว่าโอเคเล่นตามแผนลงมารับบอลในการบิวอัพขึ้นไปนะของลิเวอร์พูลนะครับแต่จังหวะนี้มันจ่าย safe safe จ่ายชัวร์ๆให้กับเคอร์ติสโจนไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนหรือใครก็แล้วแต่จังหวะนี้โดนบีบนะซึ่งเห็นการขยับแล้วอีบูโกนาเต้ก็จ่ายเผื่อเข้าไปนะก็เผื่อแล้วนะ ช็อตที่1โดนบีบจ่ายเผื่อ นะฮะแล้วก็ยืนคนเดียวนะโล่งๆของเคอร์ติสโจนจังหวะแรกครับดูก่อน ถามว่าจ่ายควอนซาได้ไหม เท่าที่ดูช็อตนี้จ่ายไม่ได้ โดนบางทาง นะฮะ มาถึงจังหวะนี้แล้วคิดอย่างอื่นไม่ได้ครับคืนหลังได้อย่างเดียวโดยจังหวะก่อนหน้านั้น สามารถส่งมาควอนซาได้แต่ก็เสี่ยงนะคืนหลังได้อย่างเดียวกลับไปดูช็อตเดิมครับอีบูออกบอลมาแล้วนะฮะ มาให้เคอร์ติสโจน แต่เผื่อนะ เผื่อให้บอลเผื่อ บอลออกมาแล้ว 1 2 แต่ ไม่ทันระวังเคอร์ติสโจน ไม่เชิงหยุดอะแต่ว่าชะลอพอชะลอจะก้าวต่อไปบอลมาเร็วเกินเลยลูกนี้ไปไม่ถึงบอล เขา ดักได้ตัดได้แล้วก็ยิงนะน่าจะเป็นแรดฟอร์ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดคู่แล้วกัน <laughs> แต่ถ้าเป็นกลางรับเนี่ยผมว่าจังหวะต้องแคล่วคล่องกว่านี้ แม้ว่าจะวิ่งลงมารับนะขยันวิ่งลงมารับนะตามแท็กติกนะครับในขณะที่เพื่อนบิวอัพไม่ได้นะก็ถือว่าก็ทำหน้าที่ดีๆแล้วจ่าย safe กว่านี้ไม่ได้ถ้าจ่าย safe กว่านี้ไม่มีมุมจ่ายเพราะดูช็อตนี้เส้นสีเหลืองเนี่ย เมสันเมาส์บังทางของเคอร์ติสโจนอยู่เพราะว่าเมสันเมาส์โฉเข้าไป pressing ต้องจ่ายเผื่อ เท่าที่ผมดูอ่ะจังหวะวิ่งมาน่ะคืออีบูมองแล้วว่า เคอร์ติสโจนวิ่งมาแล้วเขาเลยจ่ายเผื่อ แต่จังหวะวิ่งมาเกิดไปชะลอแล้วก็เหมือนจะไม่ได้เตรียมพร้อมเหมือนจะหยุดพอจะหยุดปั๊บ บอลยาวเกิน ดูกันอีกครั้งหนึ่งระยะห่าง แล้วก็ดูลักษณะวิ่งลงมา ไม่น่าพลาดนะ น่าจะเก็บบอลได้นะครับ ก้าวขาไปออกบอลผ่านไปเฉยๆเลยนี่คือช็อตหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกลางรับคนอื่น นะฮะและอยู่ในสภาพที่พร้อมกว่านี้ผมว่าช็อตนี้ไม่น่ามีปัญหานะโดนบีบก็จริงจ่ายเผื่อก็จริงแต่จังหวะวิ่งมาก็ต้องวิ่งต่อ นะครับก็เก็บบอลได้ ในระหว่างที่พื้นที่ตรงนี้ มันเยอะมากนะ เนี่ย พื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครนะมีเคอร์ติสอยู่คนเดียวนะตั้งใจจ่ายเคอร์ติสโจนคนเดียวเลยนะเนี่ย อ่ะนี่ก็อีกช็อตหนึ่งนะครับผมว่าจังหวะของเคอร์ติสโจนเนี่ยยิ่งมองผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าระบบของอาร์เน สล็อตจะครองบอลมากขึ้นนะครับจะพยายามเก็บบอลให้อยู่กับตัวมากขึ้นแต่ความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่า ทำไมจังหวะมันเยอะขึ้นอ่ะเราไม่ต้องการจะบอกว่าไม่อยากให้กลับไป direct สมัยก่อนมัน direct ไปไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาหยุดหายใจแต่มันเนิบไปอ่ะนะจังหวะที่หนึ่ง ออกมาที่โจนส์ จับบอลแล้ว1 2พลิกหมุน หันไปมองมีใครจะเล่นได้อีกด้านใน มีกาเวนแบกส่วนด้านนอกล่ะ โอ้ก็ยังมีตัวอื่นให้จ่ายอยู่นะคอนเนอร์แบตตี้นะครับ play เนี้ยจริงๆมันไม่มีอะไรคู่ต่อสู้ก็อยู่ห่างนะครับเป็นแนวนี้และที่เหลือก็เข้าเป็น press press ส่งคืนผู้รักษาประตูจริงๆ play เนี้ยเล่นได้สบายเพราะแนวเนี้ย ลิเวอร์พูลทั้งนั้น แต่ที่ผมมาพูดตอนนี้ก็คือ รับบอลไปสักครู่นิดหนึ่งจังหวะจับแล้วก็พลิก นะฮะพลิกเสร็จหันมาแล้วก็ ลำเลียงบอลขึ้นมานะฮะ แต่ปัญหามันคือ อยู่ๆทำบอลห่างตัว อยู่ๆทำให้ตัวเองเกิดสภาวะตึงเครียดซะงั้นนะ ช็อตนี้กาเวนแบก เห็นว่าห่างตัวปั๊บ นี่พยายามมองดูว่าช็อตเนี้ย มีตัวจ่ายคืนไหมเพราะว่าเนี่ยคู่ต่อสู้มาตรงนี้1 2ถ้าจิ้มลูกนี้นะไม่อยากให้เสียบอลนะกาเวนแบกจะต้องรับภาระตรงนี้ไปแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะเนี่ย คือพยายามมองหาตัวช่วยแล้วนะกาเวนแบก ผมเห็นหลายช็อตเนี่ย มันมีการจับบอลที่จังหวะมันมากขึ้น ย้อนกลับไปฟังคำสัมภาษณ์ของเคอร์ติสโจนที่บอกว่า อาร์เนอร์ต้องการให้ครองบอลมากขึ้น แต่มันไม่ใช่ด้วยจังหวะมากขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องครองบอลแล้วจะต้องต่อแตะแตะไป วันก่อนผมบอกว่าสไตล์การเล่นเหมือนเฮนโดก็คือเชื่อมเกมเชื่อมไป รับบอลตรงนู้นไปแปะตรงนู้นตรงนี้นะครับขยันนะตามแท็กติกเคอร์ติสโจมีความขยันแบบเดียวกับเฮนโดนะอาจจะไม่ถึงเฮนโดแหละแต่ว่ามีความขยันมากขึ้นเล่นตามแท็กติกนะสั่งให้ทำอย่างนี้ก็ทำด้วยความเข้มข้นเลยแต่สิ่งหนึ่งก็คือ พอมีเวลาให้ได้ครองบอลให้จับบอล คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้เคอร์ติสโจนเกมนี้นะเกมอื่นผมไม่เห็นเท่าไหร่เกมนี้รู้สึกว่า เขาคิดอะไรบางทีคิดเก็บบอลไว้กับตัวบอลลั่น เสียบอล เฮ้ยมิดฟิลด์กลางรับที่บอกว่าโอเคคุณได้เวลาในการคิดมากขึ้นได้เวลาในการครองบอลมากขึ้น นี่ถ้ากลับไปยุคของเตียโก อัลคันโทรานะ ถ้าเขามีเวลาได้จับบอลได้มีเวลาได้คิดมากนะมากขึ้นนะ โอ้โหเราจะได้เห็น play สวยๆเราจะได้เห็นช็อตเด็ดๆจากเตียโก อัลคันโทราเสียดาย ที่แบบสภาพร่างกายเขาร่วงโรย พอได้โอกาสพอมีเวลาคิด เยอะ และบางทีพาบอลไปมัวแต่คิด พาบอลไปเสีย บอลให้กับเขาบางทีก็ยัดใส่เท้าเขาหรือเลี้ยงเข้าไปหาเขาดื้อๆหรือบางทีมีเวลาคิดเยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีเวลาคิดน้อยเล่นเร็วนะตุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้แล้วให้เลยต้องตัดสินใจมันเป็นเรื่องของความกล้าในการตัดสินใจ นี่อีกหนึ่งช็อตเคอร์ติสโจนอยู่นี่ ได้บอลช็อตนี้ แบดลี่อยู่นี่ ช็อตนี้โอ้โหเล่นยากนะมีแต่พื้นที่ที่แมนยูเปิดไว้ให้นะครับผู้เล่นลิเวอร์พูลเริ่มแล้วเริ่มขึ้น อันนี้กาเวนแบก เริ่มขยับดันสูงขึ้นมานะฮะ มีเวลานะฮะมีเวลาในการเล่นในการบิวอัพขึ้นมาเลยนะฮะ นั่นอย่างที่บอกอะอยู่ๆเป็นเกมที่เคอร์ติสโจนคิดเยอะ แล้วตัดสินใจไม่ดีเลย สุดท้ายเลี้ยงบอลอยู่ดี บอลไปกระชอกใส่ คาเซมิโร่เฉยเลยนะคาเซมิโร่ยืนอยู่เฉยๆบอลมา เข้าทางบอลมาหาเฉยเลยอ่ะ ดูดิพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะผู้เล่นกลางของแมนยูยืนเฉยๆเคอร์ติสโจนเอาบอลไปให้เขาเฉยเลย ย้อนกลับไปเนี่ย มีพื้นที่มีเวลาเนี่ย แนวรับของแมนยูเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ตรงนี้ นี่3ตัว ช็อตต่อมาเขาถอยมาเรื่อยๆ แต่ไอ้ช็อตที่เคอร์ติสโจนทำเสียเนี่ยเขาไม่มีตัวจ่ายหรือเปล่าพอดูแล้วดูไม่มีตัวไหนให้จ่ายเลยเพราะว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ขึ้นมานี่กันหมด จะจ่ายให้ตัวไหนได้ แต่เดี๋ยวก่อนย้อนกลับไปดูช็อตก่อนหน้านี้นิดเดียว เนี่ย คือตั้งแต่เคอร์ติสโจนได้บอลแล้วขึ้นมา อย่างที่บอกอะเมื่อสักครู่นี้กาเป็นแบกขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเป็นแผงเลยนะฮะ4ตัวนะครับเขากำลังวิ่งหาช่องว่างให้จ่ายอยู่ตอนนี้มันมีช่องนี้ให้จ่าย นี่ช่องนี้ ย้อนกลับไป แต่คิดเยอะ เพื่อนขยับให้เป็นทางเลย4ตัว4แนว แต่เลี้ยงบอลไปติดเขา เนี่ยจากจังหวะเนี่ย กำลังแปรทับกันอยู่ใช่ไหมขยับขึ้นมา ถ้าจ่ายตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ลบก่อน ถ้าจ่ายตั้งแต่ตอนนี้เคอร์ติสโจนไหลช่องนี้ได้เลย ไม่ต้องแรงมาก เนี่ย2ตัวของลิเวอร์พูลวิ่งมาอยู่แล้ว หรือไม่ก็ตัวนี้เข้ามาช่วยอีกตัวหนึ่ง อยู่ๆเกมนี้ผมเห็นเลยว่าโอ้โหคุณเล่นกลางรับคุณต้องละเอียดแล้วก็ ลังเลไม่ได้อะแล้วคุณต้องแม่นยำแล้วคุณต้องตัดสินใจดีอะแล้วก็สามารถคุมเกมได้คนที่สามารถคุมเกมได้คนที่คิดอ่านแล้วก็ รอบคอบ ช็อตต่อมาอีกหนึ่งช็อตนะครับซึ่งผมไม่ได้มาชำแหละมายำเคอร์ติสโจนนะวันก่อนอวยไม่ใช่เหรอวันก่อนบอกว่าดีแต่วันนี้ทำไมกลับกลายเป็นอย่างนั้น คือเคอร์ติสโจนก็ทำให้ผมได้เห็นแล้วว่าเขาก็พยายามมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าไปเอาภาระอันหนักอึ้งนะพยายามที่จะให้เขาไปทดสอบเล่นกลางรับมันไม่ไหวมันไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ ตำแหน่งที่ขึ้นมาเป็นจอมทัพพยายามที่จะสร้างสรรค์จังหวะจ่ายอะไรต่างๆ เคอร์ติสโจน ขยับขึ้นมา โจต้าชี้เห็นไหมโจต้าชี้นะครับ มาดูลายอีกทีนึง มีแนวไหมเนี่ยมีแนวช่องเนี้ย จ่ายได้เลยวิ่งอ้อม ได้ นะเพราะว่าดูแนวรับดิโอ้โห ห่างมีตัววิ่งลงมาช่วยในเกมรับแค่ตัวเดียวนะฮะ เคอร์ติสโจนขึ้นมาเนี่ย มีจังหวะจ่ายเยอะเลยด้านในก็มี แล้วก็โมซาร่าที่วิ่งด้านขวาก็เยอะโอ้โหจังหวะนี้มีช่องจ่าย ถ้าโอเคจ่ายง่ายๆ safe safe เบเบเลยเส้นเหลืองครับจ่ายไปที่เดียโกโจตาขอบอลอยู่นะฮะหรือจะจ่าย safe เหมือนอย่างที่แปะๆเข้าไปก็คือด้านในนะตัวนี้รออยู่คงไม่จ่ายแบบมีคลาสปั่นซ้ายอ้อมมาทางนี้ให้กับโมซาร่าหรอกซึ่งมันจะดูเทพเกินไปนะฮะ เนี่ยดู โจต้าบอกชี้ขอบอลตามช่อง ไม่รู้จะจ่ายตรงไหนผมเห็นการตัดสินใจอยู่ๆแก ช็อตไปเลยการตัดสินใจช้าจนกระทั่งฟานบิซาก้าเนี่ย ลงมา tackle ได้ทันเลยปั้ง อดนะอดทั้งชุดเนี่ยตัวนี้ใกล้สุดเลยเอเลียตเนี่ยน่าจะจ่ายมากที่สุดละ หรือจะจ่ายปานไซส์มาให้โมซาร่า ซึ่งเป็นการคาดหวังที่มากเกินไป เกมก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลพยายามกดดันใส่อาร์เซนอลในเกมอุ่นเครื่องนะพยายามที่จะไม่ให้อาร์เซนอลต่อบอลอาร์เซนอลอาจจะอันตรายถ้าบอลอยู่กับเท้าเขาสามารถบิวอัพด้วยการต่อบอลจากแดนหลังขึ้นมา มันจะป้องกันยากเพราะว่าอาร์เซนอล ค่อนข้างครองบอลจ่ายบอลเท้าสู่เท้าแดนกลางสนามได้อย่างดีนะครับแต่แมนยูไม่ใช่อาร์เซนอลแมนยูนั้นเน้นบิวอัพจาก โอนาน่า บิวอัพจากด้านหลังโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การ pressing ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเกมก่อนนะฮะ เพราะว่าแมนยูตั้งใจบิวอัพด้วยบอลยาวนะเพราะเห็นลิเวอร์พูล ดัน line high defense ขึ้นมาสูงด้วย บอลยาวอย่างเดียวนะครับ อ่ะต่อมาอันนี้เป็นโจตา โมซาร่านะฮะให้โมซาร่าอันนี้เป็นแบดลี่ครับโอ้โหแบดลี่เนี่ยช่วงนี้ ดันสูงเติมเกมโคตรมันนะฮะจ่ายยัดมาที่โมซาร่าครับดูที่แบดลี่ นะถ้าเป็นเมื่อก่อนจะวิ่งทำทางไป นะรอบอลทิ่มไปแต่จังหวะนี้แบดลี่วิ่งเข้าด้านใน เจาะคู่นี้ครับ แนวนี้อยู่ เล่นตรงกลาง นะ แบดลี่วิ่งแหวกตรงกลางระหว่าง คู่เซนเตอร์นะครับ โจต้าวิ่งด้านในโอ้โหตัวว่างเลยแต่ว่ามันจ่ายไม่ได้ไงจังหวะนี้มันมีตัวนี้บังทางอยู่ นะครับ คอนเนอร์แบดลี่พยายามวิ่งฉีกแล้วนะ เพื่อให้ ดึงตัวประกบมานะครับ เท่ากับว่าช็อตนี้โอ้โห มันเห็นได้ชัดเนี่ยแบดลี่เนี่ย เข้าใจกับเกมรุกแล้วก็ร่วมเล่นเกมรุกได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพ นะ มันก็แล้วแต่จังหวะที่จะเล่นนะ จังหวะที่วิ่งแทรกระหว่างคู่เซนเตอร์เนี่ยสำหรับผมความคิดผมนะ เซนเตอร์จะต้องวิ่งตามนะครับ แต่ในช็อตเนี้ยมันมีตัวที่วิ่งตามลงมาเพื่อบล็อกทางโมซาร่าอยู่นะฮะ ถ้าเป็น วิ่งด้านนอกล่ะ นะครับวิ่งทางเดิมเนี่ยตัดหลังแบ็คเข้าไปเนี่ยผมว่า แบ็คน่าจะลงมา น่าจะมีตัวมาแทนทำหน้าที่แบ็คและเซนเตอร์จะไม่ทางออกมาโดยไม่จำเป็นเพราะว่า มีโมซาร่าวิ่งจี้เข้าไปด้านในมีทางเดียวผมว่านะก็คือต้องดึงเซนเตอร์ออกไปสักตัวหนึ่งวิ่งตัดช่องกลางระหว่างเซนเตอร์เนี่ยแหละต้องมีตัวมาถ้าไม่มีตัววิ่งจากกลางมาช่วยบล็อกด้านในเนี่ยผมว่าจังหวะนี้เซนเตอร์จะถูกดึงออกไปผมว่า ต้องโบะต้องมีช่อง นี่ก็เป็นจังหวะประตูที่2ที่เคอร์ติสโจนวิ่ง tap in เข้าไป จากการ วิ่งหลุดเข้าไปริมเส้นของโมซาร่า วกกลับเข้ามาด้านในนะครับแล้วก็จ่ายยัดเข้าไป ผมมองนะ ถ้าเรามีผู้รักษาประตูที่ ถึงแม้จะฟอร์มดีจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าปฏิกิริยาการเห็นจังหวะแบบนี้แล้วไม่ขยับ ไม่ทำอะไรเลย ผมรู้สึกเครียดนะ โชคดีที่ผู้รักษาประตูเราไม่มีแบบนี้นะ เนี่ย จังหวะอื่นจะดีจะเซฟมากนะในซีซั่นที่ผ่านมาโอ้โหเซฟเยอะนะแต่ว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยดีถ้าเกิด เคเลเฮอร์หรือพ่อหมี คู่ต่อสู้ เจาะผ่านด้านข้างแล้วผ่านหน้าประตูไม่ได้ไกลเลยนะ แนวนี้ด้วยซ้ำไปเนี่ย แล้วผู้รักษาประตูไม่มีปฏิกิริยาเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลนะผมเครียดเลยนะมันไม่ใช่การจ่าย cut back กลับไปตรงนี้ ใช่ไหม ถ้าเป็นการ cut back ผู้รักษาประตูจะไม่ออกเพราะว่ามันห่าง แต่เนี่ยผู้รักษาประตูอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่มีปฏิกิริยาเนี่ยโอ้โห อ่ะไม่พูดมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่ผู้รักษาประตูเราผู้รักษาประตูเรา ไม่มีแบบนี้ก็ดีแล้วนะฮะ โอเคนี่คือขีดเขียนหลังเกมนะครับ ก็ยังคงเข้มข้นนะครับแล้วก็พยายามจะฝึกนะวิธีการมองเกมให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็ใช้เวลาในการทำพอสมควรแล้วก็อยากจะให้ชมกันนะอย่างจุใจมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับมันคือวิธีการมองเกมด้วยตัวผมเองนะครับโดยไม่ได้มีหลักสูตรอะไรมากมาย ผมไม่ได้ใช้หลักสูตรวิชาการในการมองเกมแล้วก็วิเคราะห์ผมวิเคราะห์แบบคนดูบอลมองเห็นแล้วก็ว่ากันไปเฮ้ยเห็นภาพมันเป็นอย่างนี้ไหนลองว่ามาที่เอ๊ะผมรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ใช่แค่นั้นเอง จากการที่เราได้ดูบอลแล้วเราเคยดูเคยเห็นแล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะครับอ่ะถูกใจ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไปยังทุกแพลตฟอร์มโดยเฉพาะแฟนเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปทำเรื่องข่าวเรื่องอย่างอื่นบ้างนะครับอ่ะเจอกันครับคอนเทนต์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คอบอล X